มีโอกาสได้มาเยี่ยมสวน <laughs> ของพี่สมชายที่แกปลูกอินทผลัมตอนนี้ปลูกไปกี่ต้นแล้วนะพี่
สมชายครับ 50 ต้นครับ
50 ต้น50 ต้นตอนนั้นที่ว่าเรารู้จักกันต้นขนาดไหนนะพี่ต้นขนาดนี้ได้เนาะ
ประมาณสัก30 เซนเนี่ยครับ 30-40 เซนนี่แหละครับ
30 เซน 30-40 เซน แล้วก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่า ผมได้มารู้จักพี่ตอนที่ว่าพี่ได้เพิ่งปลูกเลยแล้วก็ได้แนะนำปุ๋ยตัวนี้ก็คือปุ๋ย อินทรีย์พันมูลข้างคาว633ตัวนี้ ก็พี่ก็ได้ใช้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหมพี่ครับ
ครับผมครับใช้มาเลยครับ
ก็ใช้มาจากตอนนั้นก็ตอนนี้ได้ทั้งเท่าไหร่ปีกับ
ปีกับอีก10-20 วันนี่แหละครับประมาณ
อีก20 วันดูผลงานครับ ปีกับอีก20 วันใช้ของเราตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ปลูกมาเลยเนี่ยครับผลงาน อยากจะให้ดูระบบ <coughs> ของความชุ่มชื่นของต้นและก็ดินที่ว่ามันจะมีจุลินทรีย์อยู่ในดินเนี่ยก็คือใช้ พี่รู้สึกพอใจไหมพี่
พอใจครับพอใจ ดินเขียวปึ๊ดเลย
ใช้ได้เลยเนาะ
ครับครับครับ
ครับเนี่ยครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของมัน ดูระบบใบ คือใบเนี่ยมันจะแน่นมันจะหนามันจะมันแล้วก็จับดูนี่คือรู้เลยถ้าว่าปกติตามสวนทั่วไปที่ว่าเคยไป
ใบแก้ใบแรกยังไม่ทันแห้งเลยครับ
นี่เนี่ยขนาดใบแก่เนาะ
ใบแรกใบติดดินยังไม่ทันแห้งเลย
ใบแก่ ปีกับอีก20 วัน
20 วัน
20 วัน จะท่วมหัวแล้ว
ท่วมได้เหรอครับท่วมได้เหรอ
ท่วมหัวแล้วท่วมหัวแล้ว
ว่าจะละท่วมได้เหรอครับ
ครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าพี่ปลูกเพิ่มอีกใช่ไหม
ครับครับ จะปลูกต้นเล็ก
ปลูกเพิ่มอีก เดี๋ยวสวนนี้ก็คือจะมาขึ้นมาเป็นทำเนียบของ อำเภอละหารทรายละหารทรายเนาะพี่นะ
ตัวนี้มันเป็นเขตของอำเภอบ้านกวดครับแต่
อ๋อเป็นบ้านกวด
เจ้าของสวนอยู่อำเภอหลานไส้ครับ
อ๋อครับใช่เพราะว่าตอนที่ว่าผมมาดูแลก็คือของอำเภอละหารทรายก็มีสวนมังกรหยก เสร็จแล้วก็มานี้ก็คือแต่ว่า มังกรหยกเนาะมังกรหยกก็เขาได้รับผลผลิตแล้วตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้แหละคาดการณ์ว่าอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวได้รับผลผลิตแน่นอนเพราะว่า
ประมาณ ปี 65 65น่าจะเห็น
ครับเพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาน่ะดีมาก ดีมากจริงๆนี่แหละครับปุ๋ยตัวนี้ก็คืออย่างที่ว่าพี่เขาบอกว่าใช้มาแต่แรกเริ่มต้นเลย
ตั้งแต่ลงหลุมครับตั้งแต่ลงหลุมเลย
ตั้งแต่รองหลุมตั้งแต่รองพื้นเนาะตั้งแต่รองก้นหลุมมาเลย
ครับผม
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ วิธีการใส่พี่ใส่ยังไงนะพี่15 วัน
15 วันหนึ่งครั้งครับ
15 วันหนึ่งครั้ง15 วันหนึ่งครั้ง
ครั้งละ ครึ่งกิโลต่อต้นครับที่ใส่อยู่ตอนนี้ประมาณนั้น
ใช่ ครึ่งกิโลหนึ่งต้น ครึ่งกิโลต่อหนึ่งต้นเนาะครับ
ครับผมประมาณนั้น
แล้วก็15 วันแล้วก็น้ำเนี่ยพี่ก็ให้ทุกวันไหมเลย
หนึ่งครั้ง น้ำ วันเว้นวันครับ
วันเป็นวันเนาะ
ครับเพราะว่าย่านมันแฉะครับเพราะว่า
แต่ว่ามันก็อยู่ที่สภาพดินด้วยเพราะว่าดินของพี่มันเป็นดินร่วนเนาะดินร่วนคล้ายๆดินร่วนปนทรายไหม
ครับครับ ดินล้วนปนทรายอ่ะ
ดินร่วนปนทรายมันจะอุ้มน้ำหน่อยแบบนี้
เพราะว่ามันแฉะมื้อนี้ก็ให้เพิ่งให้
ที่ว่าหน้าฝนที่ผ่านมามีปัญหาอะไรบ้างไหมพี่
ก็บ่มีครับบ่มี
ไม่เลยเนาะ
บ่เห็นครับ
ปกติเนี่ยถ้าว่าเป็นหน้าฝนหรือว่าหน้าฝนต้นฝนต้นหนาวปลายหนาวอะไรพวกนี้คือมันจะมีปัญหาถ้าว่าเราปลูกต้นไม้แบบนี้แต่ว่าของพี่ไม่มีปัญหาเลยเนาะ
บ่เห็นครับบ่เห็นครับก็มีปัญหาอย่างเดียวคือศัตรูคือดวงแรก
ดีแล้ว